ครับมาดูเรื่องของอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลในบ้านเรากันบ้างเติบโตคู่สังคมไทยเนี่ยมานานกว่า 50 ปีแล้วนะครับแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมถือว่าเป็นช่วงหีบอ้อยเพื่อที่จะนำอ้อยนั้นไปผลิตน้ำตาลนะครับก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนเรื่อยไปถึงมีนาคมดังนั้นในฤดูการผลิตแบบนี้เองทำให้มีการระดมรถขนอ้อยจำนวนมากครับเพื่อบรรทุกอ้อยเนี่ยไปส่งยังโรงงานการผลิตแล้วก็แปรรูปก่อนจะนำไปเป็นสินค้าแล้วก็จำหน่ายต่างๆนะครับตามกระบวนการขั้นตอนของห่วงโซ่ทางการผลิตในขณะนี้เองครับทำให้การระดมรถอ้อยจำนวนมากนั้นก็อาจจะมีบางคันที่ 1 คือน้ำหนักเกินกฎหมายที่กำหนด 2 คือมีปริมาณความสูงของรถเนี่ยมากกว่าที่กฎหมายกำหนดเช่นเดียวกันซึ่งนี่ก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาเหมือนกันนะครับเพราะมีผู้ได้รับผลกระทบนั้นมาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่าเกิดอุบัติเหตุและสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไปครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหล่านี้เสียงสะท้อนต่างๆนั้นถือว่าเป็นการบอกเล่าถึงความสูญเสียและความรู้สึกของผู้คนในสังคมติดตามพร้อมกันจากรายงานโดยคุณนิ่มนวลสุพรรณยศครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอนเพราะว่าความเห็นแก่ตัวของคน
อยากให้แก้ไขอยู่จะให้ทุกข์เกินอัตราเอาพอดีพองาม ถ้าเอาไปหลาย คันเกิดอุบัติเหตุมามันก็ เสียชีวิตจังซี่ละ
พิธีฌาปนกิจศพของสามบุคคลอันเป็นที่รักแห่งครอบครัวสุขวัฒนกุลผ่านพ้นไปแล้วแต่สำหรับผู้ที่มีลมหายใจอยู่เบื้องหลังนั้นยากเกินทำใจเพราะอุบัติเหตุรถบรรทุกอ้อยทับรถเก๋งจนเกิดไฟลุกไหม้ ฆ่าชีวิตทุกคนให้จากไปอย่างกระทันหัน
ว่าสภาพศพพี่ก็เห็นแค่หัวคนอะ เป็นหัวดำๆอยู่ติดกับรถอะเพราะว่าพ่อจะนั่งข้างหน้าใช่ไหมคะ ก็เป็นหัวคนแค่นั้น มันดำ ปล่อยมาตามพ่อ
นางจงกลนักปราชญ์เล่าถึงนายไพโรจน์บิดาในวัย 90 ปีและนางใบผู้เป็นน้าในวัย 76 ปีว่า ทั้งสองยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและหวังว่าหากหมดอายุขัยก็ขอจากไปในอ้อมกอดอบอุ่นของลูกหลาน
คือพ่อพี่นะตอนนั้นนะป่วยหนักเนาะ ป่วยจนว่าเอาไม่อยู่แล้วเนาะไปโรงพยาบาลนะพี่ก็ไปเฝ้าแกอย่างนี้แหละ พี่ก็ว่าถ้าแกตายตอนนั้นเราก็ยังได้ดูแลนะเนาะ แต่พอมาตอนเนี้ยแกลุกได้เดินได้แกไปเที่ยวได้เนี่ย อยู่ๆมาบอกว่าพ่อเสีย ทุกคนอะช็อก เพราะไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ไง
สำหรับทนายไพวงศ์สุขวัฒนกุลเป็นผู้ปกครองที่น้องๆทุกคนให้ความเคารพรักเมื่อขาดพี่ชายอย่างกระทันหันก็เหมือนเสาหลักของบ้านถูกบั่นให้ขาดลง
ก็แย่ พี่แย่ถ้าวันนี้พี่ก็ยังแย่เหมือนเดิม เพราะนั้นก็บอกว่าพี่แข็งแรงแข็งแรงกว่าทุกคน แต่พี่ว่าพี่อ่อนแอที่สุด แต่ต้องมีคนค้ำบ้านอ่ะพี่ต้องดูทุกคน ถ้าเป็นไปได้พี่ก็ไม่อยากสูญเสียของพวกนี้นะ เพราะว่าแกดี แกดีมากๆเราเดินไปไหนเราก็รู้ว่าตรงนี้พี่ทำ ตรงนี้พี่ช่วยอะไรเงี้ย มันจะเป็นอะไรอยู่ในใจเราตลอด
เมื่อถึงฤดูกาลของอุตสาหกรรมน้ำตาลยิ่งมีการระดมรถบรรทุกอ้อยมากเท่าไหร่เสียงร้องไห้ของเหยื่ออุบัติเหตุรถบรรทุกอ้อยก็ยิ่งระงมตามไปด้วย คุณยายนวลปรางหานรบเล่าว่าหลังจากเสียหลานชายไปเพราะอุบัติเหตุรถทัวร์ชนท้ายรถบรรทุกอ้อยคู่กรณีกลับไม่เคยแสดงความรับผิดชอบ และสำหรับยายในวัยใกล้ฝั่ง ก็มีความหวังจะได้เห็นชายผ้าเหลือง
หัวใจแทบสลาย เพราะเลี้ยงมากับมือ
ยายหวังอะไรกับหลานชายคนนี้บ้างคะ
หวังว่าอยากให้เขาบวชให้ อยากเห็นผ้าเหลืองของหลาน
นายธนพลเกาะสาแม้จะอายุได้เพียง 21 ปีแต่ก็ถือเป็นเรี่ยวแรงหลักและเป็นความหวังของทุกคนในบ้านโดยเฉพาะน้องสาวแล้วเขาเป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งเพื่อน
ขอย้ายไปเฮ็ดงานไปหาเงินมาส่งน้อง ผู้น้องก็ไปเรียน ให้ตั้งใจเรียนอยากได้อีหยัง ให้ขออ้ายอ้ายที่หาให้ อ้ายเอาให้บ่ได้แต่ดาวกับเดียนเว้ากับน้องนะ อ้ายที่ส่งให้น้องจนเรียนจนจบ แต่บัดนี้ยายก็เบิดที่พึ่ง
โลกทั้งใบของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะยังหมุนต่อไปได้อย่างไรเมื่อรถบรรทุกอ้อยฆ่าชีวิตพี่ชายติดตามต่อได้จากรายงานพิเศษมัจจุราชรถอ้อยในไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้ นิ่มนวลสุพรรณยศข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน